ไปกับพรีเซนเตอร์
อ่ะ จิวเอส
จิวเอส
ครับ
ที่แท้ทรู
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
คือมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของชายเลยคือแบบตลอดแบบ20กว่าปีเกือบ30ปีที่ผ่านมาชายแบบสะสมอะไรไว้เยอะมากคือไม่ใช่แค่ประสบการณ์อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าแบบ
สะสมน้ำหนัก
สะสมน้ำหนักจนกลายเป็นว่าแบบ เหมือนแบบยอมที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละแล้วพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วลองดูสักทีซิว่ามันจะ เปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแล้วพอมันทำได้สำเร็จมันคือแบบ นี่แหละทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้น มาถึงทุกวันนี้ตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของชายจริงๆชายไม่เคยแบบอยู่ ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สุขภาพจิตดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ
วิกกี้เห็นแล้วเป็นไงเหมือนได้สามีใหม่เลยไหมคะตอนแรกที่เห็น
เหมือนได้คนใหม่จริงๆค่ะ หลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆกี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะ
เออ เออ
ไม่เคย
คะ ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมา18 ปีแล้ว
18 ปี
ก็ตอนนั้นคือเขาก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย
เออ อืม
ซึ่งดีมาก
แล้วพอเห็นแล้วมันไงคะมันชุ่มชื้นหัวใจมันกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น
มันดีมากค่ะ มันดีมาก <laughs> เรียกว่าดีมากๆเนาะก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะคะใช่
เออ ซึ่งวิกกี้เองก็ได้ ใช้อันนี้ของเราด้วย
ได้ด้วยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่กี้นะคะ คือเป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนรอบข้างเพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วย คือหลายคนก็อยู่ดีก็เริ่มลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกาย เริ่มถามว่าเฮ้ยแบบดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นที่กี้ก็ทำตาม คือมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในวัยเนี้ยกี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยนี้ด้วย มันไม่ใช่แค่ว่าเราก็โอเคก็แค่แบบทำอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมาลองสักตั้งหนึ่งแล้วมันก็ดีจริงๆเหมือนที่เห็น
นี่
จริงๆจุดเปลี่ยนของพี่ชายคืออะไรบางคนจะมองว่าเอ้ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอายุเยอะแล้วไม่ต้องมาสนใจหรอกเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนของเรามันอะไรทำให้มันคลิกเลยว่าเราจะต้องนั่น
จุดเปลี่ยนคือแบบนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับรูทีนของชายมันลูปอยู่แค่การกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงไปนั่งอยู่ที่กองก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปถ่ายแล้วก็กลับลงมานอนเพราะว่า
อืม
มันไม่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนใช้ชีวิตยากยากมากๆเลยจริงๆ
อืม
และจุดพลิกเลยจริงๆก็คือตอนที่แบบความตั้งใจของชายเลยคือแบบชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะแบบใช้ชีวิตใช้แบบให้ลูกมี memory มีประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่
อืม
อยากจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ชายทำไม่ได้อะวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วมาบอกว่าพ่อไปเล่นกันแล้วชายแบบไม่ไหวอะลูก
เหนื่อยไม่มีแรง
นั่นคือแบบ เหนื่อยไม่มีแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆไปอยู่เรื่อยๆทุกวันจนชายแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะนี่คือแบบไอ้สิ่งที่เราตั้งใจ มันสวนทางกันเลยอะก็เลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เราต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้
ก็เลยก็ได้เห็นร่างทองของพี่
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง
ไม่แต่มันขนาดนั้นเลยนะพี่แบบว่าหืม
มัน
ไปสุดมาก
เออ
คือเริ่มจากว่าโอเค เรา ถึงจะวัยใกล้50แล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้
เออ
และเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มแบบสบายตัวตัวเบาขึ้นมันกระฉับกระเฉงมีแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะมันว่าเอ๊ะถ้ามันแบบผ่านมาแป๊บเดียวแล้วมันเรา
อืม
สามารถทำได้ขนาดเนี้ยเราไปต่อได้ไหมเราไปให้สุดทางเลยได้ไหมแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปให้สุดเลยลองท้าทายตัวเองดูแล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยนะกัน
อืม ร่างทองต้องมา
แล้วพอมันทองแล้วเราห่วงขึ้นไหมคะพี่วิกกี้
ห่วงร่างนี้
ไม่
ห่วงร่างนี้ไหมคะ
ได้ห่วงค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เห็น
<laughs> แล้วทำไมวันนี้ไม่
คนทุกคนก็ได้แค่เห็น
<laughs> อยากโชว์
ถอด
เอออยากอวดอยาก
วันนี้ไม่โชว์มาคะ
อยากอวดอยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอดเวลา
อ๋อ
คนนี้ก็จะเขินว่าเขาไม่เคยอะค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้อะ
ยัง
เออ
มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก
แล้วหลังจากนี้มันมีงานติดต่อมาในเชิงนี้เยอะไหมคะเพราะว่า
ภูมิใจมาก
มี
อ่ะ
เยอะไหมคะ
คือกลายเป็นว่าซีรีส์ละครหนังอะไรหลังจากนี้มาที่ติดต่อมาก็คือแบบ
ถอดแล้ว
ต้องใช้หุ่น
เดี๋ยวพี่ชายต้องใช้ร่างนะคะต้องได้
อ่าอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูต้องอุบไว้ก่อน
เออเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชายเคยพูดว่าตอนที่แบบวงการละครประสบปัญหาใหม่พี่ชายบอกตอนนั้นแบบไม่ค่อยมีงานเลยหลังจากนี้พอเราแบบดูดีขึ้นอ่ะพี่ชายคาดว่าแบบจะเข้ามาแบบ ปั๊บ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 เลยไหม
เข้ามารันวงการเลย ด้วยร่างเนี้ย
เออ
คือมันเปลี่ยนแปลงไอ้ลักษณะงานที่เข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ก็แบบจะเล่นเป็นพ่อเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนเคยเห็นอยู่ตอนนี้คือแบบงานที่เข้ามาติดต่อมาคือแบบบูนะคะเป็นแบบต้องโชว์หุ่นโชว์ร่างนะคะจะบอกโอ๊ยได้อย่างนั้นจริงเหรอ
อืม อืม อ่า
แต่แบบมันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือแล้วเราก็พร้อมด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบโหยถ้าต้องให้ไปบู๊ไปอะไรเงี้ยคงไม่ไหวแล้วแต่ทุกวันนี้แบบพอมีงานอย่างนี้เข้ามาแล้วตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมมากๆเลยตอน
ไม่มีแรงแล้ว
อ่า
นี้
ดีใจมากไหมคะพี่ชายกับบทที่มันแบบ ใหม่ๆเออหลากหลายขึ้น
ใช่ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วในวัยที่รู้สึกว่าแบบ น่าจะแบบมันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแบบโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเราลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยแหละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้อง maintain ต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะให้มัน
มันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหม
ยังไงบ้าง
ต้องเล่นมันก็ต้องรักษาร่างไว้นะ
ว่า มันแบบมันทิ้งไปจากนี้ไม่ได้แล้วมันคือต้องแบบนี่คือ ชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วว่าแบบ ทำไมกี้เขาจะถามว่าทำไมไทยต้องแบบเหมือนแบบยังพยายามยังตั้งใจอยู่ตลอดเวลา คือไทยไม่อยากให้เห็นภาพนี้ในภาพในบนบิลบอร์ดหรือว่าในทีวีอะไรเงี้ย
แล้วใครไปเจอที่ไหนตัวจริง
แล้วเสร็จไปเจอตัวจริงของฉันอ้าวมันไม่ใช่นี่อะไรมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะชายตั้งใจจริง ๆ แล้วพอมันเกิดแบบมันสำเร็จจริง ๆ แล้วชายก็อยากจะให้มันอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าชาย happy มากกับชีวิตตอนนี้มันมีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy แบบงานเงินอะไรใหม่ๆมา
ไปทะเลนะเสื้อไม่ใส่
อ่า
เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดนะคะให้ตัวเงาเงา
เออเออ
แล้วเขาก็บอกกี้เองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดให้หมดขวดเลย
เออ
ฉีดไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ห่วงค่ะชอบ
แล้วคุณภรรยาไม่ห่วงบ้างเลย เออ
อยากให้โชว์
เผื่อแบบสาวๆเขามา
ทำไมเราใจกว้าง
กรีดกราร์ด
พี่ชายเป็นคนน่ารัก จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
เอ้ย
มากกว่า
เฮ้ยเหมือนพูดดักคอ
เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
อ๋อ
เหมือนพูดดักคอไว้นะคะ
พูดแต่คอไว้ก่อน
โอ้เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรื่องโลกสองใบมันเยอะมากคุณแม่
เยอะไง
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เออคนของเราก็คือแบบว่าการันตีได้เลย
แล้วก็กำลังเริ่มฮอตด้วยอะไรเงี้ย
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
อ่ามั่นใจเลย
เพราะถ้าคนนี้ก็จะไม่มีแน่
ค่อนข้างมั่นใจ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ๆ อย่างเหมือนมีการข่าวโลกข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามี
มันก็
sense มีอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เออมีระแวงไหม
sense ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ คิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มี sense หรือว่าไม่มี
มี sense
อุ้ยแรงอ่ะ
เอ๊ะ
แรงอ่ะ
เอ๊ะยังไง
มี sense แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังไม่มีความกังวล
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆ
อ่า
เดี๋ยวพี่ชาย
พี่วิกกี้จะมีวิธีจัดการไหมคะ
เออถ้าเกิดสมมุติมันแบบ
เขารู้อยู่แล้วเขาเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอดใช่ใช่
เดี๋ยววิธีพิสูจน์ให้ถึงความมั่นใจในตัวของเราค่ะพี่ชายต้องมีวิธีพิสูจน์ไหมคะหรือว่าเป็นตัวแบบนี้
พี่ชายเป็นอ๋อตอบแทนได้ไหม
อะไร
จริงๆ พี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริง ๆ พี่ชายมีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆ อยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริง ๆ อยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ใช่แล้วครับ
ครับ อะไร
ถูกไหมคะถูกไหม
อยากจะบอกอะไรคุณภรรยาเรา
คือไทย ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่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 
อ๋อไม่ไม่โอเค
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนออกไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้
<laughs> แซว
และเพราะฉะนั้น ใช่ก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชายนะอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะมาใกล้ละใกล้ละ บิวตัวเอง
บิวตัวเองทำไม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เออน่ารักมาก
น่ารัก